เล่นละครลิงซะน่าดูเลยนะ แบบนั้นน่ะความจะแตกก็ไม่แปลกละ
ที่เหลือโคบี้คงทำอะไรสักอย่างเองแล้วนะ
ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะตอนนี้เราคงโดนทุกคนเกลียดกันหมดแล้วล่ะ สมเป็นโจรสลัดดี
<laughs> ก็นั่นนะสิ
คุณลูฟี
ฮะฮะ
่ ขอบคุณมากเลยนะครับบุญคุณครั้งนี้ผมจะไม่ลืมไปชั่วชีวิตเลย
ไม่เคยได้ยินเลยนะว่ามีทหารเรือขอบคุณโจรสลัดด้วยแบบนี้
<laughs> แล้วพบกันใหม่นะโคบี้
คุณลูฟี่
บ๊ายบายค่ะ
ทุกคนวัทยาหัต
เอ๊ะ
ไปก่อนนะ
เป็นเพื่อนที่ดีจริงๆเลยนะ
ฮะ
เรื่องคำวัทยาหัตเมื่อกี้ถือเป็นการทำผิดกฎของกองทัพเรือ อ้าว ทุกคนต้องรับโทษอดข้าวสามวันเข้าใจไหม ครับ
ก็ผู้พันเปิดก่อนนะ
สักวัน สักวันเราคงได้พบกันอีกนะครับคุณลูฟี่ แม้ว่าจะพบกันในฐานะโจรสลัดและกองทัพเรือ สักวันเราต้องได้พบกันอีก
เอาล่ะกลุ่มโจรสลัดเริ่มออกเรือแล้ว
ท่าทางจะมีการผจญภัยรออยู่เยอะเลยนะ
เออ ฉันต้องเป็นให้ได้ ราชาแห่งโจรสลัด
นายเนี่ย ยึดติดกับคำว่าราชาแห่งโจรสลัดน่าดูเลยนะ มีเหตุผลอะไรหรือเปล่านะ
เปล่าไม่มีเหตุผลหรอก เพียงแต่
เพียงแต่อะไร
ฉันสาบานเอาไว้กับผู้ชายคนหนึ่ง ว่าสักวันจะต้องมีพวกที่แข็งแกร่งหาสมบัติอันดับหนึ่งของโลกให้พบและเป็นราชาแห่งโจรสลัด หมวกฟางอันนี้แหละที่รู้ดี
งั้นเหรอ
ดีละไปกันเลยมุ่งหน้าไปที่แกรนด์ไลน์ด้วยกันเถอะ